สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุกสี่ล้อดัมยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าครับรหัสคัสซี NKR ห้าแปด รหัสเครื่องยนต์ สี่ บี อี หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ แรงฝาดำครับรุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ หัวซีสันบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์แอร์เย็นครับช่วงล่างใหญ่ครับแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ กระบะดัมบรรทุก สาม คิว ดัมต่อใหม่พร้อมใช้งานครับรถขับใช้งานปกติ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนหากเพื่อนๆสนใจคันนี้ขายในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ